สวัสดีครับ วันนี้ ChMaMoCh Channel จะพามาเล่นเกม First Class Trouble อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น part ที่สองแล้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเกมอ่ะมันก็เหมือนกับเกม Among Us เนี่ยครับ เราต้องหาจอมหลอกลวงหรือคนทรยศ Betray เพื่อที่จะเอาเขาออกไปยัง airlock แล้วก็ดีดออกไปนอกอวกาศนะครับ ซึ่งจอมหลอกลวงที่บอกนี่คือเป็น Personoid นะครับ Personoid คือหุ่นยนต์ที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้เหมือนมาก ซึ่งมันจะคอยฆ่าเรานะครับ <laughs> พูดง่ายๆก็คือฆ่าเรา เราจะต้องทำการเปิดระบบ เคนนะครับ C A I N ก็คือระบบเคนของยานอวกาศที่ชื่อว่าอาริเทียนะครับ เพื่อที่จะให้สำเร็จภารกิจของเรา โดยเจ้า Personoid เนี่ยจะคอยขัดขวางอยู่ตลอด ดังนั้นเราร่วมมือร่วมใจกันให้ดีนะครับเกมนี้ ไม่อย่างนั้นโดน Personoid ฆ่าเกลี้ยงนะครับ Personoid มีมากกว่าหนึ่งนะ เกมนี้ถือว่าภาพสวยมากนะครับ ทำออกมาได้ดีมากเลย แล้วเราสามารถที่จะ สามารถที่จะใช้พวกของเครื่องใช้ทุกๆอย่างที่อยู่ในเกมนี้ได้นะครับ ถือว่าโอเคมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตู้เพลง ไม่ว่าจะเป็นตู้กดบุหรี่ หรือว่าเป็นคาสิโน ตู้สล็อตอะไรเงี้ยครับ ก็เล่นได้หมด เครื่องเล่นเพลงนี้ก็เล่นได้นะครับ พวกเครื่องเพลงพวกนี้ กีตาร์นะครับ ไมโครโฟน เปียโน ได้หมดนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย สมจริงครับ นี่ขวดแชมเปญนะครับ หยิบมาแล้วเราก็สามารถเขวี้ ยงได้ด้วยนะครับ
Shut up, bitch.
เนี่ยครับ กดแล้วก็เขวี้ยงออก ไป
Hey, like me real quick.
เนี่ยครับ ให้ตรง เป้าแล้วก็เขวี้ยงออกไป
All right, thanks, bro.
เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ครบ เกมนี้สามารถโต้ตอบผ่านทางไมค์แล้วก็หูฟังอะไรได้หมดเลยนะครับเกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ โอเค เกมเริ่มแล้วนะครับ มาดูว่าเราได้เป็น Personoid ไหม อ่า ผมได้เป็น Personoid นะครับ แล้วต้องขัดขวางพวกผู้โดยสารนะครับ ไม่ให้ปิดระบบตัว C A N ก็คือเคนเนี่ยครับ ทีนี้ผมก็ต้องไล่ฆ่าพนักงานทุกคนนะครับ ตอนนี้เขายังไม่รู้นะว่าผมเป็นใคร เดี๋ยวผมต้องไปเอาเข็มฉีดยาหรือไม่ก็ พวกน้ำมันหรืออะไรเงี้ยต้องมาเผาผู้โดยสาร โหดนะครับ โหดนะครับ โอเค เก็บขวดแชมเปญก่อน เปิดใช้งานเพื่อที่จะไปยังตรงล็อบบี้ใหญ่นี่นะครับ เป้าหมายใหม่ นี่ขวดแชมเปญ บางทีก็จะได้เป็นกระบอกออกซิเจนนะครับ ก็เก็บไปเนียนๆอย่างนั้นนะครับ กระบอกออกซิเจน เพราะว่าเขาจะได้คิดว่าเราไม่ได้เป็นเพอร์โซนอยนะครับ ผมอยากจะได้เจ้าเครื่องตัวนี้มากเลย แต่กดตรงนี้ไม่ได้ ได้แล้ว ต้องหาคนแอบเดี่ยวๆนะครับ ฆ่าเขาเนี่ยครับผมได้สีฟ้านะครับ คีย์การ์ดสีฟ้าผมได้มาแล้ว ไม่ยอม ให้นะครับ
Oh no.
ถ้าผมไม่ยอมให้ก็คือ
It's a
เขาก็ไม่ สามารถเปิดระบบได้เขาไม่เข้ามาคนเดียวนะครับ
Son got the injection.
ผมเลยฆ่าไม่ได้ ตู้กด ถ่ายออกซิเจนก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเข็มฉีดยาก่อน
I got Bro, the son just just get the injection.
เหมือนผู้หญิงเขาสงสัยผมนะมาละ เขาแอบดูว่าผมทำอะไรอยู่
Oh no.
เดี๋ยวไปส่งคีย์การ์ดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ยอมส่งมันผิดปกติ นี่รออยู่ในลิฟต์นะครับเดี๋ยวจะต้องไปที่ airlock เพื่อที่จะประชุมโหวตกันว่าใครจะต้องโดนออกดีดออกไปนอกอวกาศ เกมนี้ค่อนข้างโหดหน่อยนะครับ ต้อง เหมือน Among Us นะครับ ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะขัดขวาง แล้วก็ต้อง ทำร้าย ผู้โดยสาร เนี่ยครับ มาประชุมกัน เริ่มการประชุม airlock ละ ดูซิว่าจะมีใครโหวตผมบ้าง ข้ามนะครับ อ้าว เป็นคนนี้นะครับ ที่ว่าเขาโดน โดนโหวต ผมไม่โดนนะครับ เลยไม่มีใครโดนปล่อยออกไป ใช่สิ เพอร์โซนอยยังไม่มีออกไปก็คือผมคนนึงนี่ไง อีกคนนึงกดสิ รอโหวตอยู่ น่ะ นายไม่กด กดสักทีทีนาย ทุกคนเขารออยู่ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ได้คะแนนความคืบหน้ามานะครับ ไอ้สองคนนี้ทำไมถึงไม่ไปไหนเลยอะ งงจัง เขาไม่ไปไหนเลย หาจังหวะฆ่าคน ต้องไป ดูในตำแหน่งของคนอื่นนะครับ ว่าเขาทำอะไรกัน Magnetic Shoe รองเท้าที่เป็นแม่เหล็กนะครับ เห็นคนวิ่งอยู่ฝั่งนู้น รูปปลาสวยมาก เนี่ยครับ ระบบที่ต้องเปิดสองคน
It's Leo. It's Leo.
อะไรของเขา
I got the log. I got the log.
ไม่นะ ฉันยังไม่ฆ่านายหรอก
It's Habula or it's Leo Chaos.
เขาดับไฟทำไม เขาอยากดับไฟ <laughs> เขาอยากดับไฟนะครับ เดินไปนู่นละ ดับไฟหมดเลย รู้แน่เลยว่าเป็นผม โอ้ยโดนขว้างใส่ เขาคงรู้แล้วนะครับ แอบดู ปลดล็อกได้หรือยัง ปลดล็อกได้แล้ว อ้าว มีคนตายตรงนั้นคนหนึ่ง ตายแล้วนะครับ คนหนึ่ง เรียบร้อย อีกคนหนึ่งนะครับ แต่ผมต้องเปิดเอาอันนี้ก่อน อ่า ได้เข็มฉีดยามาแล้ว ออกซิเจนใกล้จะหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็คือโพเซนอยจะชนะนะครับ นี่ออกซิเจนต่ำ ต้องขัดขวางไม่ให้เติมออกซิเจนนะครับ นู่นเขาอยู่นู่น เติมออกซิเจนสำเร็จ ออกซิเจนใกล้จะหมดแล้ว ไหนดูที่ซินายเติมออกซิเจนตรงไหน นี่อยู่นี่นะครับ คนเติมออกซิเจน เรียบร้อยครับ สำเร็จ ชนะนะครับ ผมชนะแล้ว <laughs> โพโซนอยชนะ โอเคนะครับ ตัวเกมก็รวมๆก็มีความสนุกนะครับ ในเรื่องของทั้งภาพ แล้วก็ความสมจริง แล้วก็ในเรื่องของ การแอบเนียนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะหลอกลวงเพื่อนๆได้ ไม่ว่าว่าเราไม่ได้เป็นเพอร์โซนอยนะครับ โดยการเต้น โดยการเติมออกซิเจนบ้าง โดยการที่เรา แก้ปัญหาให้เขาบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็อย่าทำอะไรให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราผิดสังเกตนะครับ แล้วพยายามหาจังหวะเขาออกไปคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Mamo Channel นะครับ สวัสดีครับ